อ่ะประเด็นที่สองคือตอนนี้หยุดมากี่วันแล้ว
สองอาทิตย์แล้ว
สองอาทิตย์จากที่หมดเจ็ดวันถูกไหมอ่ามันหมดเจ็ดปุ๊บเลยมาสองอาทิตย์แล้ว
ใช่ ใช่
แล้วความหิวของตัวเองถ้าเทียบกับตอนแรกเป็นไง
ไม่หิวเพิ่มขึ้นเยอะเหมือนยามันน่าจะอยู่ในตัวเราอยู่มั้งมันก็เลยยังไม่ไม่ค่อยหิว
อ่า เหมือนเหมือนพี่อ่ะพี่แบบรู้สึกว่ากระเพาะมันเล็ก มันก็จะทำให้เรากินเท่าเดิมตอนที่เราใช้
อืมอันนี้ก็คือปกติ
แล้วแซ่บหรือยังอร่อยหรือยัง
ก็เฉยๆใช่
ยัง <laughs> งั้นงั้นแสดงว่ายังเออมันยังต่อเนื่องอยู่
ก็ยังเฉยๆแต่ว่า แต่ว่าจากแบบปกติคือหยุดกินแค่ตอนแบบกินมื้อเดียวใช่ไหมอย่างวันวันศุกร์อ่ะก็จะมีทะเลถลายไปกินส้มตำไปกินเบียร์หนึ่งขวดอะไรอย่างนี้ก็คือจบแค่นั้นอ่ะใช่
อืม อืม อ่านี่ก็ก็กินได้แต่ถามว่าความหิวปริมาณความหิวของเราอ่ะเช่นสมมุติเราจะกินสองทุ่ม เราแบบหิวเลยไส้กิ่วเลยแต่นี้ไม่เป็น
มันก็กินใช่ไม่เป็น
เพราะมันต่อเนื่องมาจากการใช้ถูกไหม
ใช่ถึงจะหิวก็กินได้นิดเดียว
เออ
กินแบบจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บ
ก็เหมือนพี่กับพี่หญิงอ่ะ สองพอเราหยุดปุ๊บเราก็จะไม่พูดคุยเรื่องการกินพอไปเรื่อยๆสักอาทิตย์ที่สาม กินอะไรดีล่ะเย็นนี้
เออใช่
<laughs> ถูกไหม
ใช่แต่ตั้งแต่ฉีดปากกามาไม่มีงงแงกินชาบูหมูกระทะแบบปกติต้องทุกอาทิตย์
มันจะเริ่มหา ไม่มีไม่มีไม่มี
ปังแต่ทอดสดยัง
เออได้เลยวางได้เลยจ้ะ
นี่ปังมันตำเมื่อกี้
อ่า
เฮ้ยจริงเหรอ
เออมันตำแล้วมันแบ่ง
มันก็จะแบบไม่อยากไม่อยากหาเมนูถูกไหม
เดี๋ยวเอาช้อนก่อน
อันนี้ก็ยังไม่เป็น
ใช่
เดี๋ยวถ้าเป็นก็ดูตัวเองด้วยว่าเป็นเมื่อไหร่
ใช่
พี่ประมาณสองวีแล้วพี่ก็แบบ เริ่มเริ่มหาแล้วเริ่มสรรหาของกิน
อืม นี่ก็คืออีกหนึ่งด้ามอยากรู้จะฮะ
แล้วบวกไหม บวกขึ้นมาไหมหลังจาก
บวกไหมก็ทรงๆอ่ะมันเหมือนแบบถ้ากินปุ๊บแล้วลองไปชั่งอ่ะมันเหมือนมันจะขึ้นมาแต่พอตอนเช้าตื่นมันก็ลดลงไปอย่างเงี้ย
ปิด อ่านั่นแสดงว่ายังไม่บวก
ใช่
มันต้องหมดจริงๆอ่ะหมดแบบหมดเกลี้ยงเลยอาจจะแบบใช้เวลานิดนึงแล้วก็
ทรง
พอเรามากินปกติสามมื้อไง
ๆใช่
มันก็กลายเป็นบวกสอง
แต่อันนี้ก็ไม่ไม่ได้กินสามมื้อขนาดนั้น
นี่ก็มันยังอยู่ไง
ใช่
มันยังอยู่มันยังไม่ได้ไอ้นั่นเยอะ อ่าเดี๋ยวมาอัปเดตในประเด็นนี้คือเดี๋ยวมาถามใหม่ทีหลังว่า กลับมากินสามมื้อวันไหน
โอเค
อ่านี่คือยังหนึ่งมื้อถูกไหมอ่าอันนี้จบไปแล้วสองวีนะครับ